เมนูนี้เป็นเมนูน้ำยาปลากระป๋องนะคะทำง่ายมากนะคะ เมนูนี้โบจะไม่ใส่หัวหอมนะคะ สิ่งที่โบเตรียมไว้ก็จะมีพริกแห้งกระชายแล้วก็กระเทียมนะคะ ใบมะกรูดนะคะ หลังจากนั้นโบก็จะเอาไปตำหรือเอาไปปั่นให้เข้ากันนะคะ ทุกคน โบจะทำแบบสดๆเลยค่ะ ทุกคน โบจะทำแบบสดๆเลย หลังจากที่เราเตรียมเครื่องเคียงของเราเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะนำน้ำปลาร้าผสมน้ำนะคะ ต้มให้สุกก่อนนะคะ เราก็เอาพริกแกงของเราที่เราทำหยาบๆไว้นี่แหละค่ะเพื่อนๆ เอาลงใส่กระทะหรือว่าหม้อได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาปลากระป๋องสามแม่ครัวนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ ไม่ ไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อสามแม่ครัวก็ได้นะคะ เอาลงไปนะคะ แล้วก็ใช้ทัพพีบดๆแบบนี้ เราจะตำผสมเครื่องเคียงของเราตั้งแต่แรกเลยก็ได้ หรือจะทำแบบนี้ก็ได้นะคะ โบแนะนำเลยสูตรนี้สำหรับคนที่ได้อ่าสำหรับคนที่อยากกินไวทานไวและไม่ต้องเอาพริกเอาอะไรไปต้มให้มันยุ่งยากนะคะทำแบบสดๆแบบนี้เลย เราก็จะได้อรรถรสกลิ่นหอมเหมือนกันค่ะ เอาไปทำให้เข้ากันต้มให้มันสุกให้มันเดือด แล้วเราก็เทน้ำใส่นะคะ หลังจากเทน้ำใส่นะคะ เราก็ทิ้งไว้ให้มันเดือดนะคะ ใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะ ปรุงรสได้เลยนะคะ ใส่ลูกชิ้นใส่เลือดใส่อะไรต้มให้มันสุก เราก็ปรุงรสได้เลยนะคะ การทำกับข้าวไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ เพียงแค่เราอยากจะรู้ว่าเมนูนี้ใส่อะไรบ้างนะคะ แต่ว่ารสชาติของแต่ละคนนะคะ เราจะปรุงตามรสชาติที่เราต้องการ เพราะถ้าคนเรากินรสชาติเหมือนกัน มันก็ไม่ใช่นะคะ บางคนชอบหวาน บางคนชอบเค็ม บางคนชอบเปรี้ยวนะคะ แตกต่างกันไป เราจะปรุงให้มันถูกปากเรามากที่สุดนะคะ อร่อยมากที่สุดสำหรับเราเองนะคะอ่ะถ้าเป็นเมนูน้ำยาปลากระป๋องนะคะ โบจะปรุงให้มันออกรสชาติเค็มๆนิดนึง ถ้าใครอยากจะใส่น้ำตาลก็ใส่ได้นะคะ ใส่นิดนึงตัดความเค็มของเขานะคะ ความเผ็ดใส่พริกตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำให้เขาเดือดนะคะ ปิดฝาทิ้งไว้นะคะ หม้อเดือดเสร็จแล้วเราก็เอาใบหอมใส่ลงไป แล้วก็ชิมรสชาติว่ามันอร่อยหรือยังนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เมนูนี้ทำง่ายๆ แป๊บเดียวก็เสร็จนะคะ เมนูน้ำยาปลากระป๋อง สูตรนี้ทำง่ายอร่อยว่องไวนะคะ เหมาะกับคนที่แบบว่าอยากทานน้ำยามากๆ แต่ไม่อยากต้มปลานิลไม่อยากต้มปลาอะไรทั้งนั้นนะคะ แนะนำให้ใช้ปลากระป๋องก็แก้ขัดได้เหมือนกันนะคะ และอย่างเมนูนี้อร่อยด้วยนะคะ ไม่ว่าเราจะกินกับเส้นหมี่เส้นขนมจีนนะคะ เข้ากันมากๆ แต่มันจะเป็นน้ำยาป่าน้ำยาลาว น้ำยาอ่าลาวแบบนี้อร่อยๆแบบนี้เลยค่ะ